เอาอย่างนี้กัมพูชาอีกกี่ปีจะได้ เอาอย่างนี้ ไอ้แค่สร้างสนามบินเนี่ย
ค่ะ
ใครก็สร้างได้ถ้ามีเงิน
อืม
ยิ่งไปได้เงินจากจีนมาช่วยตอนนั้นนะ
ค่ะ
นะแต่บริหารน่ะปัจจุบัน การจราจรอากาศ กัมพูชายังบริหารเองไม่ได้เลย
เออ ใช่
นะ
ค่ะ
อย่าว่าแต่ไอ้เที่ยวบินขึ้นลงบริหารธุรกิจเลย
อืม
ถ้ายังความสัมพันธ์กับไทยแบบนี้
ค่ะ
เดี๋ยวอีกไม่นานก็จะล้าง
อืม
นะเพราะฉะนั้นกัมพูชาเศรษฐกิจภายในตอนนี้ยวบแยบ นะใกล้จะตายแหล่ไม่ตายแหล่อยู่แล้ว
ค่ะ
พยายามที่จะอยากให้ไทยเนี่ยเปิดด่านแต่ทำยังไงจะเป็นทางลงเท่านั้นเองเพราะอะไรครับทุกวันนี้ คนกัมพูชาทะลักกลับมาที่เมืองไทย ส่วนประเทศเพื่อนบ้านเราครับ รวมไปถึงในแฟนเพจสมเด็จฮุนเซน ช่วงนี้ก็โพสต์กระหน่ำกระหน่ำ
อืม
นั่นก็คือสนามบินใหม่
นึกว่าวัดเสียอีก
โอ้โหโพสต์เป็น เอ็ม วี ประมาณ สามสี่ เพลงอะ
ค่ะ
ในเพจสมเด็จฮุนเซน ส่วนชาวโซเชียลของกัมพูชาเองก็ไม่น้อยหน้าครับ
ค่ะ
มีการโพสต์คลิปไปทำคอนเทนต์แล้วที่สำคัญชอบแท็กแท็กมาถามคนไทย
อืม
ในอาเซียนมองไทยบอกว่าคนกัมพูชาแท็กถามคนไทย ประเทศเสียมมีแบบนี้ไหม
อ๋อ
สนามบินนานาชาติเตโชเนี่ย
ค่ะ
นี่ใหญ่มากนะ
เขาอวดว่าใหญ่อันดับ เก้า ของโลกค่ะเสียมมีไหมเสียมมีหรือเปล่านะ
ก็ขนาดนั้นเลยเหรอ เออนี่แท็กมาด้วยนะ
มีหรือเปล่านี่หมายถึงพระพุทธรูปในสนามบินเหรอ
<laughs>
<laughs> หรือบรรยากาศแบบนี้ผู้คนไปเนี่ยไปกราบพระ
แล้วไปทำอะไรผู้คนนะ
อืม
ไปนั่งตากแอร์กัน
ตากแอร์ไปกราบพระค่ะนะ
ไปตากแอร์กันไปทำคอนเทนต์กัน
<laughs>
นะผมไปดูแล้วป้ายที่เที่ยวบินที่สนามบินอ่ะ
ค่ะ
เอาตรงๆนะจำนวนเที่ยวบินขึ้นลงอ่ะ น้อยกว่าสนามบินเชียงใหม่สนามบินขอนแก่นสนามบินนครศรีธรรมราชบ้านเอาเยอะเลยจะมาเทียบอะไรกับสุวรรณภูมิ
เออค่ะ
นะแล้วล่าสุด เอ โอ ที Official ครับ
ค่ะ
ได้มีการเปิดเผยว่า
ค่ะ
สนามบินสุวรรณภูมิท่าอากาศยานสุวรรณภูมิได้รับการยกระดับ เป็นสนามบินระดับสี่ดาว จากการประกาศของ Skytrax นะ
ค่ะ โดยคุณปวีณาจริยทิติพงศ์รักษาการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนหรือว่า
นี่
เอ โอ ที ค่ะ บอกว่าท่าอากาศยานสุวรรณภูมิได้รับการยกย่อง ยกระดับนะจากท่าอากาศยานระดับ
ครับ
สาม ดาว เป็นท่าอากาศยานระดับ สี่ ดาวจากประกาศของ Skytrax ค่ะ
เอาอย่างนี้กัมพูชาอีกกี่ปีจะได้ เอาอย่างนี้ ไอ้แค่สร้างสนามบินเนี่ย
ค่ะ
ใครก็สร้างได้ถ้ามีเงิน
อืม
ยิ่งไปได้เงินจากจีนมาช่วยตอนนั้นนะ
ค่ะ
นะแต่บริหารน่ะปัจจุบัน การจราจรอากาศ กัมพูชายังบริหารเองไม่ได้เลย
เออ ใช่
นะ
ค่ะ
อย่าว่าแต่ไอ้เที่ยวบินขึ้นลงบริหารธุรกิจเลย
อืม
ถ้ายังความสัมพันธ์กับไทยแบบนี้
ค่ะ
เดี๋ยวอีกไม่นานก็จะล้าง
อืม
นะเพราะฉะนั้นกัมพูชาเศรษฐกิจภายในตอนนี้ยวบแยบ นะใกล้จะตายแหล่ไม่ตายแหล่อยู่แล้ว
ค่ะ
พยายามที่จะอยากให้ไทยเนี่ยเปิดด่านแต่ทำยังไงจะเป็นทางลงเท่านั้นเองเพราะอะไรครับทุกวันนี้ คนกัมพูชาทะลักกลับมาที่เมืองไทย จับได้เนี่ยล็อตหนึ่งเป็นสิบบางล็อตหลายสิบ นี่อย่างล่าสุดฮะ แรงงานกัมพูชาสิบสองราย ลักลอบข้ามแดน ยอมจ่าย หกพัน บาทต่อคนนะ อันนี้ที่อรัญญประเทศสระแก้ว ทหารเนี่ยจับควบคุมตัวเอาไว้ แล้วดำเนินการตามขั้นตอน แล้วถามเลยว่าอ้าวไหนบอก กลับไปโน่นมีงานทำรัฐบาลดูแลดี
เออมีงานรองรับ
อ่าเดี๋ยวลองไปดู ทหารเนี่ยถามแล้วเขาตอบกันยังไงนะ
ค่ะ
ยืมตะเกียใจ ไปชลบุรีกับน้องใหญ่
ไปชลบุรีทำงาน
ไปทำงานอยู่สวนนะสวนปาล์ม
นี่เป็นกัมพูชาหรือเป็นคนไทยเนี่ย
ใช่
มาหมดกี่คน
แค่นี้เลยชุดสิบสองคนครับ
สิบสองคน แล้วไอ้ออกมาเนี่ยเสียเสียค่าใช้จ่ายเท่าไหร่เนี่ยพวกเราเนี่ย
คนละหกพันครับหกพัน
คนละหกพัน จ่ายหมดยัง
งาน
จ่ายเท่าไหร่
ยังไม่ได้ใช้ไม่ใช้
ยังไม่จ่ายสักคน
ครับ
แต่ต้องไปทำงานต้องจ่าย
กลับไปทำงานเลยไปยืมตะเกียใจก่อน ยืมค่ารถให้
ถามจริงๆหนีมาทำไมอยู่นู่นก็ไหนว่าสบายแล้วมีรัฐบาลดูแลอย่างดีมีข้าวมีอะไรให้กินอย่างดี
ใจ
นี่เป็นเหตุการณ์ล่าสุดนะฮะ
อืม ค่ะ
จับได้เนี่ยสิบสองคน
อืม
เอาไหนบอกมีงานอยู่ที่โน่นโอ้ไม่มีเลย
เออค่ะ
นะ ก็ดำเนินการตามกฎหมายครับก่อนหน้านี้จับได้ สักห้าสิบคน
อืม
ก็เข้ามาทางอรัญญประเทศเหมือนกัน
ค่ะ
นี่นี่ก่อนหน้านี้นะ
หนีความอดอยากในเขมรค่ะ
แล้วทหารถามนะ
เออ
เอาเห็นบอกโซเชียลกัมพูชาบอกคนไทยนิสัยไม่ดีโจมตีอย่างนั้นอย่างนี้
ค่ะ
จริงๆเป็นยังไงเอาบอกเลยพูดเลย
หุงข้าวไม่มีเสื้อผ้าอะไรเขาพา
แล้ว ป้า แล้วแล้วไปทำงานที่ฝั่งฝั่งไทยแล้วคนไทยเป็นยังไงบ้าง
คนไทยเขาเป็นคนดีใจดี จ้า ป้าเคยมาทำงานเมืองไทยนี่คนเวลาเวลาไม่มีข้าวกินไม่มีหม้อหุงข้าวไม่มีเสื้อผ้าอะไรเขาให้คนไทยเป็นคนใจดีจ้าก็ไม่มีตังไม่มีตังค่ารถค่าอะไรเขาก็ให้นะจ้าเสื้อผ้าอะไรเขาก็ให้ จริง คนไทยก็เป็นคนใจดีมีมาทำงานเมืองไทยนี่ไอ้ไอ้มีเงินเลี้ยงลูก ธนาคาร
ส่งธนาคาร
จ้า ถ้าอยู่กัมพูชาไม่มีกินเลย
แล้วอยู่อยู่โน่นไม่มีงานทำเหรอ
มีแต่ค่าแรงมันถูก
ค่าแรงมันถูก
จ้าค่าแรงมันถูก
ทางทางไทยได้ค่าแรงเยอะกว่า
จ้า
แล้วก็ใจดีด้วย
จ้าเลยค่ะเลย
อันนี้เมื่อ สี่ห้า วันที่แล้ว
ค่ะ
นะคือมาทุกวันช่วงนี้ ล็อตใหญ่บ้างล็อตน้อยบ้าง
จับทุกวันค่ะ
สะท้อนว่าเศรษฐกิจในกัมพูชาเนี่ยกำลังหายนะ
อืม
ในแท้ทรูฮะ ได้มีการนำเอา ข่าวที่สำนักข่าวเขมรรายงานเองนะ เอามาขยายให้ฟัง ว่าแม้กระทั่งสื่อเขมรก็ยังรายงานว่า มีคนตกงานกันอย่างถ้วนหน้าครับ
อืม
รองรับเพียงแรงงานชาวกัมพูชาที่เดินทางกลับจากประเทศไทยเตะฝุ่นกันเป็นจำนวนมากเงินเก็บก็เริ่มล่อยหลอค่ะหลังจากที่ก่อนหน้านี้รัฐบาลกัมพูชาให้คำมั่นบอกว่ามีตำแหน่งงานรองรับเพียงพอค่ะคุณผู้ชมคะข่าวนี้สื่อไทยไม่ได้เป็นคนนำเสนอเองนะคะแต่ว่าสำนักข่าวคแมไทม์ของกัมพูชาออกมารายงานบอกว่าแรงงานชาวกัมพูชาจำนวนมากที่เดินทางกลับ
เห็นไหมนี่คือเนื้อข่าวจากสำนักข่าวกัมพูชานะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตอกย้ำว่ากัมพูชาเนี่ย ปัญหาภายใน สุกงอมเต็มทีแล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นไทยเรายังไม่เปิดด่านจนกว่าจะได้ตามเงื่อนไขของเรา
ค่ะ
ใครจะตายก่อนกันใครดำน้ำอึดกว่ากันอย่างที่ฮุนเซนพูดอ่ะ
เออ
อ้าวดูสิ
ค่ะ
ในขณะเดียวกันไทยเองต้องรับศึกหลายด้านนะกับเพื่อนบ้านบางประเทศก็ด้วย ในขณะเดียวกันสื่อระดับโลกบางสื่อ เหมือนมีงานน่ะ
อืม
อยู่ๆก็พยายามที่จะนำเสนอด้านลบของเมืองไทย
ค่ะ
Dark Side ของไทยแลนด์นั่นก็คือ บี บี ซี
ค่ะ
แต่ปรากฏว่ากระแสตีกลับโอ้โหทัวร์ไปลงที่ บี บี ซี
อืม
แล้วบรรดาอินฟลู รวมไปถึงคนต่างชาติที่มาเที่ยวมาอยู่เมืองไทย ทำคลิปตอบโต้ บี บี ซี กัน เต็มโซเชียลไปหมดเลย
ค่ะ
การเปิดด่านควรจะเป็นมาตรการสุดท้าย ของการเจรจา มันก็จำเป็นนะนะการเปิดด่านแต่ควรจะเปิดในห่วงเวลาที่สมควร ที่เหมาะสมเมื่อผู้นำประเทศเขมร เข้าใจเราแล้ว ไม่ดื้อกับประเทศไทยแล้ว การที่เราใช้อาวุธขนาดหนักมันอาจจะส่งผลต่อชีวิตพลเรือน ส่งผลต่อ การขยาย สงครามขนาดใหญ่ ระหว่างประเทศเราไม่เหมือนไม่เหมือนเขมร ที่เขายิงมาใส่พลเรือนเรา มี มีน้องคนหนึ่งเขาถามไหมครับว่า ทำไมเราไม่ยิงพลเรือนตอบโต้ครับพี่ ถ้าเรายิงพลเรือน แสดงว่าสันดานเราก็เหมือนเขมรนั่นแหละ
เช็คท่าทีล่าสุดแม่ทัพภาคที่สองพลโทบุญสินพาดกลาง การันตีไม่เปิดด่านปล่อยให้กัมพูชายอมศิโรราบแม้ปัจจุบันมีการหยุดยิงชั่วคราวและอยู่ในขั้นเจรจาแต่อย่าลืมว่าที่ผ่านมาเหตุสู้รบที่เกิดขึ้นทำให้พี่ๆน้องๆทหารเสียชีวิตเพื่อชาติไปถึงสิบห้านายต้องนึกถึงญาติพี่น้องหรือพ่อแม่ของทหารเหล่านี้ดังนั้นตราบใดทหารไทยยังคงเข้มแข็งจะไม่มีใครจะมาแย่งแผ่นดินของไทยไปได้สำหรับการเปิดด่านถือเป็นมาตรการหนึ่งซึ่งทำให้กัมพูชาเดือดร้อนพอสมควรไม่ว่าจะเป็นรถถังก็ต้องใช้น้ำมันหรือบังเกอร์ต้องใช้ปูนแต่กัมพูชาไม่สามารถซื้อน้ำมันและปูนจากประเทศไทยได้ปัจจุบันไม่มีผู้ประกอบการหรือชาติใดกล้าไปลงทุนหรือไปเชื่อมสัมพันธ์กับฝ่ายกัมพูชาเพราะฝ่ายกัมพูชาไม่มีจริยธรรมและไม่เคารพกติกาสากลดังนั้นการเปิดด่านควรจะเป็นมาตรการสุดท้ายของการเจรจาควรจะเปิดในช่วงเวลาที่เหมาะสม เมื่อผู้นำประเทศกัมพูชาฮุนเซนและฮุนมาเน็ตเข้าใจและไม่ดื้อกับประเทศไทยอีกแล้ว
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ